มีคำถามสอบถามมาเรื่องของการสะสมอาหารก่อนทำสารนะครับว่าเราควรจะสะสมอาหารอย่างไร วันนี้ผมมีสูตรมาบอกครับ การสะสมอาหารไปยังใบพืชเป็นสิ่งที่สำคัญมากครับ เพราะก่อนที่ลำไยจะทำสารนะครับ พืชต้องมีการเตรียมอาหารให้พร้อมการทำสารครับ พืชจะต้องได้รับสารเคมีที่รุนแรงเพื่อที่จะกระตุ้นให้มีการทำดอก ดังนั้นใบพืชสำคัญมากครับ ที่เราจะต้องให้ความสำคัญในเรื่องของการสะสมอาหาร เพื่อพร้อมก่อนที่จะทำสารครับ และสูตรของการสะสมอาหารมีดังนี้ครับ เราจะใช้ปุ๋ยในสูตร 10 52 17 ในอัตรา 1 กิโลกรัมต่อน้ำ 1,000 ลิตร ลำดับที่2นะจะใช้ปุ๋ยสูตร 0 0 25 นะครับ หรือว่า Top K ในอัตรา 1 ลิตรครับต่อน้ำ 1,000 ลิตร ลำดับที่3นะครับเราจะใช้แคลเซียมโบรอนนะในอัตรา 3 ขีดต่อน้ำ 1,000 ลิตรครับ และลำดับที่4ครับสำคัญมากเราจะใช้แมกนีเซียม powder ครับเพราะเราต้องการให้พืชนะครับมีใบที่แข็งแรง เราจะใช้ในอัตรา 3 ขีดต่อน้ำ 1,000 ลิตรโดยเช่นกันครับอยากแนะนำให้ท่านสะสมอาหารสักประมาณ 2 รอบครับ เพียงเท่านี้ครับลำไยของท่านก็พร้อมแล้วครับสำหรับการทำสารในรอบนี้ครับ